ไปค่ะเอาหลิงค่ะวันนี้งาน Revive
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะมาร่วม
ะ
ค่ะ
แชร์ประสบการณ์ความสวยความปังด้วยกัน
ค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากที่หลิงออมมาร่วมงาน Revive นะคะ ที่สยามค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แฟนๆเป็นยังไงบ้างครับต้อนรับอบอุ่นเหมือนเดิม
แฟนๆ ก็ต้อนรับอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ
ห้างแตกเหมือนเด
เหมือนิเดิมค่ะ
ม เสียงกรี๊ดก็คือเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอค่ะ
ค่ะ ใช่ ครับ
อย่างผลงานล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับฟีด feedback
feedback เหรอคะ feedback คือดีมาก
feedback ดีมากแล้วก็
ตั้งแต่อี พี หนึ่ง เลย
ใช่ คือมียอด X อะค่ะ ยอดทวิต
อืม
ประมาณหนึ่งล้านกว่าแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่ อี พี แรกเลย แล้วก็เอ่อนั่งไล่อ่านคอมเมนต์ก็จะมีแบบแบ่งเป็นสองทีมเนาะมีทีมพี่หมอกับพีทีมน้องแม่พี่หมอกับแม่น้องเอิญอย่างเงี้ยก็ตลกดีค่ะไปอ่านแฟนๆเขาเถียงกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ใช
คือ อี พีอี
่
พี หนึ่งที่จบไปมัน feedback มันดีมากเรารู้สึกว่าหายเหนื่อยหรือว่าอะไรไหมเนี้ย อี พี
หายเหนื่อยไหมใช่ไหม
เออ
หาย หายเหนื่อยค่ะ เพราะว่าเวลาถ่ายทำเราก็เร่งรีบเหมือนกันค่ะ ค่อนข้างที่จะแข่งกับเวลา แล้วก็เราแบบทุ่มเทให้กับบททั้งทางนักแสดงแล้วก็ทั้งทีมงาน ทุกๆคนก็ทุ่มเทให้กับให้กับกองนี้ใจซ่อนรักค่ะ เพราะฉะนั้นแบบพอเห็นแฟนๆเขาชื่นชอบชื่นชมแล้วก็ช่วยกันแบบดูเยอะขนาดนี้ก็หายเหนื่อยแล้วก็ดีใจมากๆ
ใช่ค่ะ
อี พี สองยังไงลูก spoil มี spoil อะไรยังไงไหม อี พี หนึ่งแบบเออจบไปแล้วนะ
อี พี หนึ่งจบไปแล้ว เอ๊ะ จบไปแล้ว ซึ่งมันก็ได้เห็นแบบครั้งแรกของพวกเราเยอะมากแล้ว อี พี สองก็จะเริ่มใหม่ที
ใช่เป็นการเริ่มใหม่ของน้องเอิญที่จะแบบเดินหน้าในการง้อพี่หมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
แล้วก็เออเราก็โดนปฏิเสธมาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น ก็ต้องดูกันต่อค่ะว่าพี่อ๋อจะใจอ่อนเมื่อไหร่ค่ะ
ค่ะ ก็จะประมาณนี้ อี พี สอง
ไปไปลุ้นกันมันเรื่องราวมันจะดำเนินไปในแบบเข้มข้นอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่
ค่ะก็จะ
เรามันจะดำเนินไปแบบว่าติ่งเพิ่มความแบบจิ้นฟินมากขึ้นเข้มข้นอะไรอย่างนี้เออยังไงบ้าง
รถยังไงบ้าง
หนูจำได้ว่าหนูก็ดราม่าทุก อี พี นะคะ ไม่มีไม่มี อี พี ไหนที่ไม่ต้องเตรียมทิชชู่เลยค่ะ ก็เตรียมไว้ก็ดีค่ะยาดมยาดมอะไรอย่างเงี้ยเตรียมไว้ไม่เสียหาย
อืม ดูสายตาพวกเราไว้ดีๆนะคะ แล้วก็ดม
มอง
แล้วก็เตรียมยาดมกับทิชชู่เหมือนเดิมค่ะ
พอพอกระแสมันมาตอนเนี้ยเรารับมือกับช่วงนี้ยังไงบ้างแบบความดังอะไรอย่างนี้กระแสคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเรารับมือกับมันยังไงบ้างครับ
รับมือกับมันยังไงบ้างหรอ สำหรับหลิงก็ยังเป็นหลิงเหมือนเดิมค่ะ ใช่ ก็ยังแบบเป็นตัวของตัวเอง ใช่ค่ะ
ใช่เราก็พยายามเป็นตัวเองให้มากที่สุดเป็นในแบบที่พวกเราสบายแล้วก็คนอื่นสบายใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเราว่าเราเป็นตัวเองกันมากนะคะแต่ถ้าเกิดว่าดูในทวิตดูใน
อืม
X อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าพวกเราเหมือนเดิมตั้งใจทำงานเหมือนเดิมวินัยทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม มีอย่าง ใช่ มีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิม ก็คือหลิงต้องเต้นเยอะขึ้น ตอนนี้เต้นเก่งขึ้นแล้ว
ใช่ตอนนี้พี่หลิงหลิงเต้นเก่งขึ้นแล้วเพราะว่าเราโดนจับถ่ายเต้นตลอดนะคะเอ้ยอย่าลืมไป่เต้นกันด้วย
อันนี้ ใช ใช่ อย่ามา
อย่ามาเล่นกับระบบ Challenge ค่ะ
เล่น ระบบ
ก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราที่ขับร้องโดยพวกเราเอง รวมถึงเพลงของหลิงหลิงคอง
สุดท้ายฉันก็เจ็บ
ใช
เหมาะกั่บทุก อี พี เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตามดูทุก
ใช่
อี พีค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ประสบความสำเร็จเหรอ ต้อง ต้องขอบคุณ คือคือก็ต้องขอบคุณแฟน
แฟนคลับอะเนาะ
ๆ ที่แบบชื่นชมผลงานเราด้วย อะไรอย่างเงี้ย ส่วนประสบความลับ สำเร็จ <chuckles> ก็ ก็แค่คิดว่าดีใจมากที่
ใช่ค่ะ
ที่เราทำผลงานออกมาแล้วแฟน ๆ ชื่นชอบ แล้วก็ติดตามค่ะ ใช่ต้องขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ คอย support พวกเราเสมอเลย
ใช่ น่ารัก น่ารักมากค่ะ
สองสาวคะขอย้อนไป moment fan meet ครั้งแรกของเราเลยได้ไหมคะขอย้อนไป moment fan meet ครั้งแรกของเราหน่อยเป็นไงบ้าง
แบบนี้ครั้งแรกลูก
เป็นไงบ้างเหรอคะ?
เหมือนมีน้ำตรงน้ำตา
เป็นยังไง
มีน้ำตงน้ำตา
คือมันจะมีโปรเจกต์ที่แฟนคลับเราพวกเราทำให้ค่ะ
ใช
คือมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่หลิงหลิงอะถามว่าลงมาจากช่องแล้วแบบเฮ้ยนี่แฟนคลับพวกเราหรือเปล่า
่ อา
แล้วก็ใช่จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นไม่คิดว่าคนจะมามารีนนท์เยอะขนาดนั้นแฟนคลับก็เลยทำโปรเจกต์ให้ว่าใช่พวกเราอะคือแฟนคลับของออมหลิงออมนะอะไรอย่างเงี้ยก็ร้องห่มร้องไห้กันไปค่ะตอน
จริง ๆ คือ จริง ๆ คือน้ำตาแบบมีความสุขมาก ๆ ที่แบบ เอ่อ แฟน ๆ ทำให้เราได้ขนาดนี้ ม คือไม่น่าเชื่อ หลิงแบบไม่เคยคิดภาพออกมาได้เลย
อืม
จนกระทั่งเขาแบบทำออกมาแล้วยืนยันว่า เขาเขียนว่าแบบ always by your side แล้วนี่เป็น keyword ที่ทำให้แบบหลิงแบบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ซึ่งหลิงเป็นคนที่แบบ
ร้อง
ขี้อาย
เออแบบเขาไม่ค่อยแสดงอารมณ์อะพี่หลิง
ไม่ร้อง ไม่ไม่ค่อยแสดงให้ คือไม่ค่อยมีคนเห็นแบบ แบบว่าน้ำตาไหล นอกจากว่าเล่นละคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบกลั้นไม่อยู่เหมือนกัน ก็ต้องขอบคุณแฟน ๆ ที่ทำโมเมนต์ดี ๆ ให้กับพวกเราค่ะ
fan meet ก็คือทำให้แบบติดเทรนด์เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ติดอันดับหนึ่งอันดับสองอยู่สองวันเลยเนาะตอนนั้นน่ะแฟนมีตพวกเราอ่ะ
ไม่ใช่ค้างใช่ไหม เพราะว่า
มันค้าง
<chuckles> ซีรีส์เราไม่ขึ้น Trend
ดีไม่เล่นกับระบบ
อ๋อ โอเค
อ๋อ
ก็ดีใจ
ดีใจค่ะดีใจ
ดีใจ จริง ๆ คือตั้งใจว่าแบบมอบความสุขให้กับแฟน ๆ ที่ ที่ติดตามผลงานเรา นี่คือเป้าหมายของ ของหลิงออม First Meet เลย ที่ตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ออน
ใช่ค่ะให้ทุกคนได้รู้จักเราก่อนที่แบบซีรีส์จะ
ใช่
on อะไรอย่างงี้อืม
อืมใช่
ตอนนี้ซีรีส์ on แล้วกระแสมันก็ปังอย่างที่แบบคาดหวังไว้แปลว่าแสดงว่าเดี๋ยวต้องมี fan meet หลังจากนี้ไหมต้องมีแบบความสนุกแบบนี้จัดเต็มอีกรอบไหมคะ
แบบนี้
อันนี้เหรอ อันนี้ต้อง ต้องขึ้นอยู่กับ
ผู้ใหญ่
พี่ดิวเลยผู้ใหญ่ทางช่องเลยค่ะ
ใช่
ส่วนเราก็ตั้งใจทำงาน
ใช่ได้รับหน้าที่อะไรมาแล้วก็ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่างประเทศคู่เรามี
มีวางไว้ไหม
จริงๆก็ต้องถามมันต้องถามพี่ผู้ใหญ่อะ
อืม
เออต้องถามผู้ใหญ่ดูค่ะแต่จริงๆก็จะมีหรือไม่มีก็เหมือน
ก็ก็น่า ค่ะ ใช่ แต่ว่าคาดหวังว่ามี เพราะว่า เพราะว่าคือตั้งแต่ เอ่อ แฟนมีตครั้งแรกอะค่ะ แล้วก็มีแฟน ๆ ขึ้นมาบนเวทีพูดคุยกับเรา ก็จะมีแบบที่เขาตั้งใจบินมาจากต่างประเทศ
ชาวต่างชาติ
เราก็อยากไปหาเขาบ้าง ก็อ้อนผู้ใหญ่ก่อน ขอ ขอไปแฟนมีตต่างประเทศนะคะ ขอไปจีนบ้างฮ่องกงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ขอไปหาแฟนๆต่างประเทศได้ไหมคะ
ใช่ ก็ ใช่ ก็อยากไปหา หาเขาบ้างค่ะ
ประเทศไหนมีไหมที่ในใจเราอยากไปที่สุด ไหม ลิงลิงด้วยนะคะ
อยากไปจีน ฮ่องกงค่ะ ใช่ ส่วนน้องออมล่ะคะ
น้องออมพี่หลิงไปไหนก็ไปด้วยก็ได้ค่ะเพราะว่า
เออ
หมายหมายถึงเราไม่เอาจริงๆเราก็ไม่เคยจินตนาการถึงจุดนี้เหมือนกันแล้วพออยู่เราก็ได้แต่แบบเออตั้งเป้าไปด้วยกันแล้วก็แบบอ่ะพี่หลิงเป็นยังไงออมก็ไปด้วยนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย